สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะเร่งการติดดอกออกผลแถมยังกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในหน้าฝนได้เป็นอย่างดี ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยจ้า
สูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ เป็นข้าวสารนะคะเพื่อนๆมีเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หรือข้าวเจ้าข้าวสวยนะคะ หรือข้าวที่หุงแล้วนะคะ ได้เช่นกันนะคะ เป็นเกลือนะคะ ไข่1ฟองค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ
จานค่ะ
สูตรนี้นะคะ มีส่วนผสมที่สามารถแอนตี้แบคทีเรีย และเชื้อราในหน้าฝนแบบง่ายๆเลยยังมีส่วนผสมของมะนาวเมนทอลอยู่ในนี้ด้วยจ้าช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะแม่ก้อยมดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ล่าไม่ถอยเลยค่ะเพื่อนผักของเรากลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะข้าวเหนียวมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
และค่ะ มี
ไม่ใช่ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เราใส่นะคะ2ช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นข้าวสารอย่างนี้ ข้าวค่ะเขาจะมีวิตามิน B สูงนะคะเร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายเร่งการแตกตาข้างนะคะใบเร่งยอดพืชใบเขียวใบหนาใบใหญ่ใบมันจ้าอาการนะคะ
นะคะ เร่ง แก้
พืชใบเหลืองใบจุดใบด่างดินไม่ดีเลยค่ะแม่ก้อยค่ะดินแข็งมาก แก้วมาเลยนะคะ1ใบนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคข้าวค่ะ เราตำไว้นะคะ วิตามิน B แบบง่ายๆค่ะเร่งเปิดตาดอกพืชแบบสุดง่ายเลยค่ะ สูตรง่ายๆเลย ใส่สิ่งนี้เลยนะคะ เกลือนะคะ มีโพแทสเซียมนิดๆทำให้พืชผักแข็งแรงดีนะคะนี่ เพื่อนท่านไหนนะคะปลูกมะเขือค่ะมะเขือไม่ปริแตกค่ะ ง่ายๆด้วยเกลือกันเลยค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะเกลือค่ะ1ช้อนชานะคะทำให้พืชฟื้นตัวเร็วนะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีจ้าติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปเลยจ้า1ฝานะคะ น้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบมดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินและที่ใบพืชค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะต้องใช้สูตรนี้เลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมของเมนทอลด้วยนะคะ1ช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะเมนทอลก็จะมีฤทธิ์ที่เป็นเย็นๆนะคะซ่าๆแสบๆนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเรามาดูวิธีใช้เลยค่ะเราผสมนะคะต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะเราผสมนะคะน้ำครึ่งหนึ่งค่ะหัวเชื้อสูตรนี้ค่ะครึ่งหนึ่งค่ะเป็น1ต่อ1ค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงสุดง่าย เร่งการติดดอกออกผลจ้า ได้ง่ายนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผล ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติแถมยังนะคะ เร่งการกัดสีนะคะของบอนสีได้ด้วยนะคะ เนื่องจากสูตรนี้นะคะ มีส่วนผสมหลักที่เป็นข้าวนะคะข้าวสารนะคะ เมื่อเราหมักไว้แช่กับน้ำนะคะ แช่ไว้นานข้ามวันข้ามคืนนะคะ จะมีฤทธิ์ในการกัดสีได้ดีมากๆ คือข้าวค่ะ จะมีฤทธิ์ที่เปรี้ยวๆนิดๆค่ะเพื่อนจ๋าใช้สูตรนี้เลยจ้ะเร่งการกัดสีบอนสีอย่างง่ายๆค่ะ แถมยังนะคะกำจัดหอยทากนะคะ ที่มากัดบอนสีของเพื่อนๆนะ มีเพื่อนเกษตรหลายท่านนะคะ ถามแม่ก้อยนะแม่ก้อยขาบอนสีของหนูตอนแรกๆก็สวยๆใบแหว่งหมดเลย เพื่อนๆเจอหอยทากแล้วค่ะฝนตกเยอะค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลยเร่งการกัดสีบอนสีได้เป็นอย่างดีขาวๆนี่กวนอิมนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ตะละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยผ่าหัวค่ะ นี่ ใบดูซะก่อนโอ้โหแตกหน่อได้ดีมากๆสูตรนี้เร่งรากพืชได้ด้วยนะเพื่อนๆพูดเลยหอมฉีดไปก็หอมไป เป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนที่รักบอนสีทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆ เม็ดสีสวยจังเห็นชัด อะไรคะแม่ก้อยขาอีเหนาค่ะนี่ยังกัดสีไม่เต็มใบนะคะ เราใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆถ้ากัดเต็มเขาจะขาวนวลค่ะอย่างนี้เลยแล้วก็เน้นนะคะ ทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆมีสีผสมค่ะเพื่อนๆค่ะ สีต้นเล็กต้นใหญ่อยากให้บอนสีนะคะ กัดสีสดๆสีแจ่มๆสวยสะใจแบบนี้นะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่อะไรคะแม่ก้อยขานี่เป็น ช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาจะคล้ายๆกับภูพิงนะคะเพื่อนๆทดสอบยังไงว่าเป็นช้างเผือกใบบัวคะแม่ก้อยขากดใบลงไปเนี่ย <laughs> เขาจะหุบ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นช้างเผือกใบบัวตัวจริงเนี่ยบึ๊บ หน้า <laughs> อีกทีอีกที เอ๊ะ <laughs> น่ารัก น่ะเขาจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเร่งการกัดสีได้เป็นอย่างดีนะคะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ จะเทียบเคียงกับปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะคะ เรียกว่าบำรุงกันตั้งแต่ระบบนะคะ รากลำต้นกิ่งก้านใบเลยค่ะใบใหญ่แข็งแรงนะคะอิมนะคะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเพื่อนๆจ๋า ว้าวไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ กล้วยไม้นะคะ ใช้ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหเพื่อนๆจ๋ากล้วยไม้สกุลหวายค่ะเพื่อนๆจ๋าดูชัดๆค่ะเขาชื่อว่า หวายหอมบูดีไอนะคะเพื่อนๆเลยค่ะ กล้วยไม้ก็เน้นที่รากนะจ๊ะแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ แนะนำให้ช่วงเช้าค่ะเพื่อนจ๋าดู เลี้ยงรากรากแข็งแรงมากฉีดพ่นเลยค่ะ จะบอกว่าตอนกลางคืนนี่กลิ่นทวีคูณค่ะเพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูหอมมาก ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันแบบง่ายๆนี่ไม่ค่อยเห็นมดแล้ว แวบๆค่ะเพื่อนๆจ๋ามะเขือค่ะมะเขือก็จะเจอนะคะ เพลี้ยไฟไลแดงนะคะไลขาวค่ะเพื่อนจ๋าและยังมีนะคะแมลงหวี่ขาวยาสูบด้วยจ้าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดเลย เน้นๆนะคะ ทุกยอดเลยนะคะ บนใบใต้ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมหอมนี่ น้ำยาล้างจานสูตรนี้นะคะ มีสูตรที่เป็นส่วนผสมของสูตรที่แอนตี้แบคทีเรียค่ะและผสมเมนทอลด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าเมนทอลก็จะมีฤทธิ์ที่เย็นๆอยู่แล้วนะคะ เมนทอลก็จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญอยู่ในนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ หรือยาสระผมด้วยนะคะ นี่หอมเย็นสบายไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้าโอ้แม่ก้อยขาฝนก็ตกดีดีหนอนผีเสื้อไม่ล่าไม่ถอยเลยแลนอยู่ที่ใบนะคะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยฮอร์โมนไข่เร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงดี พร้อมไล่มดไล่หนอนไล่แมลง ครบจบในสูตรเดียวค่ะ สูตรน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษของเราสูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เหลือแค่นี้นะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เต็ม1แก้วอย่างนี้เลยค่ะจ๋าไข่1ฟองค่ะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะอู้ไข่แดง ดีมากๆนี่เปลือกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตีเลยค่ะ โอเคค่ะ อันดับต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ ใส่ลงไปเลย2ฝานะคะ1 2
ให้ต้นไม้พืชผักแข็งแรงดีนะคะ
เราเพียงเติมนะคะ แค่เกลือค่ะ พืชผักจะแข็งแรงมากๆ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้อยู่หมัดตัวจริงเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่สิ่งนี้นะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ เป็นทั้งสารจับใบ แถมยังกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยจ้า ง่ายๆค่ะ สูตรนี้เลย เราใส่น้ำยาล้างจานสูตรนี้ลงไปนะคะ2ช้อนนะคะ เพราะแม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะนี่หอม เย็นสบายจมูกมากๆคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วจ้ามาผสมเลยค่ะต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เราใส่น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษของเราค่ะลงไปด้วยค่ะอย่างนี้เลยแบ่งครึ่งเช่นกันเร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดี พืชใบใหญ่นะคะเพื่อนๆโหระพาค่ะที่แม่ก้อยนะคะซื้อมาจากที่ตลาดแม่ก้อยก็เอายอดค่ะมาปักลงกระถางค่ะเพื่อนๆจ๋าดูเนี่ย ได้กระถางใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคนฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าช่วงที่เขาจะอ่อนแอนะคะสำหรับโหระพากะเพรานะคะ คือช่วงที่เขามีดอกนะคะเขาจะอ่อนแอมากเขาจะเจอเพี้ยดำนะคะก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยก้อยว่าแล้วฝนตกเยอะหอยทากเยอะจริงๆค่ะทุกคนค่ะกันเยอะแยะเลยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆก้อยลากกระถางออกดูหอยทากนี่เยอะ ก้นกระถางก็มีค่ะเพื่อนๆหอยทากฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เลยกำจัดหอยทากมดดำมดแดงได้ด้วยนะคะมะเขือของแม่ก้อยแตกใบแตกยอด อ่อนได้ดีมากๆ แล้วก็ใบเขียวแข็งแรงสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆดู แถมดอกนะ โอ้โห ดอกก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ไม่สลัดดอกค่ะ อ้าวผลก็ติดนะคะ เพื่อนๆ นี่ผลเล็กๆก็มี นี่แม่ก้อยเพื่อนๆดูนั่นๆๆอ้าวเพื่อนๆจ๋าดอกถั่วฝักยาวค่ะ เพื่อนๆ นี่โอ้โหสวยมากเลยก่อนโอ้โหดู เก็บกินจนไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฝักแก่แล้วนะคะ เด็ดออกได้เลยค่ะเพื่อนๆเอาไว้เป็นพันธุ์นะคะ ไว้ปลูกต่อค่ะเพื่อนๆเก็บเลย ตอนเช้าก็ดีอย่างนี้แหละ ปลูกผักไว้ก็มาดูผักที่เราปลูกค่ะเพื่อนๆมีความสุขมากๆ ได้เก็บผลผลิตด้วยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เร่งการติดดอกออกผล นี่ฝักสมบูรณ์แข็งแรงนี่ฝักอ่อนฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แต่มาดูต้นนี้ค่ะ สงสัยเราจะไม่ได้กินถั่วฝักยาวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ดู เพลี้ยดำค่ะเพื่อนๆเพียบอย่างนี้เลย ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ง่ายๆด้วยสูตรนี้เลย มีข้าวสารนะคะ มีน้ำยาล้างจานสูตรพิเศษของเราค่ะที่แอนตี้แบคทีเรียนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันอย่างง่ายๆเลยค่ะทั่วเลยนะคะนี่ขนาดฝนตกค่ะเพื่อนๆนี่ฝนตก เพลี้ยไม่ถอยค่ะ ฉีดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นผลไหมคะแม่ก้อยคะเพื่อนๆมาดูเลย โอ้ โอ้โห ร่วงกาวร่วงเป็นฝูงอย่างนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะทุกคน นี่ทำไว้ใช้เลยดูเพื่อนๆดูนี่ขนาดฝนตกทั้งคืนค่ะเนี่ย เพลี้ยดำเนี่ยไม่ถอยเลยเพื่อนๆดู เนี่ยแต่เราใช้สูตรนี้นะเห็นผลมากๆนะเพื่อนๆนะดู เพื่อนดู ร่วงกาวนี่ โอเคเลยเพื่อนๆง่ายๆเนาะ ทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห เห็นผลจริงค่ะทุกคน ว้าวดอกกระเจี๊ยบก็บานแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห ตอนเช้าเนี่ย โอ้โหฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นให้ทั่วนะคะทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะโอ้โห เพื่อนๆเราเจอแล้วนี่เห็นพืชแตกใบแตกยอดอ่อนไม่ได้เลยติดผลอ่อนๆคุณมดก็มา เห็นดอก <laughs> ก็มา ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋าเน้นไปที่ขั้ว ดอกเลยนะคะที่เห็นมดนะคะเพื่อนๆว้าว มารับพลังความสดชื่นตอนเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าสวนเลยดูต้นไม้ที่เราปลูกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ร่องนี้ค่ะเพิ่งปลูกค่ะมีคะน้ากับกวางตุ้งนะคะแล้วก็ผักบุ้งนะคะเพื่อนๆไกลๆนะร่องนี้ก็เป็น หอมแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าเริ่มปลายใบเหลืองๆนิดๆแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ
โอ้ดอกเยอะดอกเต็มจริงๆการเชื้อไฟลายแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันเชื้อราในหน้าฝนแบบนี้ได้เลย
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคนไปก่อนค่ะ